เรามาอยู่ที่บ้านไร่อุทัยธานี มาเยี่ยมชมสวนทุเรียนที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ตอนนี้ฝนกำลังจะตก นกกำลังจะร้อง ก็สวัสดีนะคะสำหรับพี่น้องชาวเวอร์แพน ทีมงานเรามาเยี่ยมสวนที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีกัน เดี๋ยวเราไปตามต่อและไปดูว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเป็นอย่างไรกันนะคะ วันนี้เวอร์แพนมาเยี่ยมเยือนสวนทุเรียนที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ หลายสวนค่ะที่มีสวน อยากจะได้ทุเรียนสวยๆนะคะ ลูกโตๆแล้วก็น้ำหนักดี แล้วก็พูสวยเบ่งพูสวยอย่าลืมนะคะ มองหาเวอร์แพนไคโตซานค่ะซึ่งไคโตซานเป็นตัวที่ทำให้พืชเติบโตได้ไวมาก เขาน่ะจะไปส่งเสริมกระบวนการให้ทำให้พืชเติบโตได้เร็ว เบ่งพูก็เบ่งพูสวยนะคะ เป็นสารนำร่องนำทางไปเลย เสร็จแล้วตามด้วยกรดอะมิโนของเราตุ้ม ก็จะทำให้พลังงานในต้นทุเรียนเติบโต แล้วก็แข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เบ่งพูสวยค่ะ อันนี้เพิ่งใช้เพียงแค่ 5 ครั้งค่ะ